โอเค สวัสดีครับ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีครับ หวยลาวออก 67 เนาะ 2167 ใช่ไหมครับ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 11 ไม่เข้า 3 ตัวนะ แต่เข้า 2 ตัวที่ผมเขียนไว้ประมาณเนี้ย ประมาณตรงเนี้ย ไปย้อนดูในคลิปเอานะครับว่า 67 นะ เข้า 7 บนนะ แล้วก็เข้าชุดวินนะครับ ชุดนี้ที่บอกว่าเข้า 2 ตัวบนเนี่ยก็เข้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ฟัน 60 ก็เข้านะครับ 60 เข้า 6 นะครับ ตัวนี้ฟัน 7 เข้า 7 นะครับ ตัวเนี้ยพิมพ์ฟัน 3 ชุดเนี้ย 2 3 4 พิมพ์บอกว่าจะมาบนตึงตัวใช่ไหม แต่ว่า 2 มันไปหลักพันนะสิ ใช่ไหม แสดงว่ามันก็อาจจะเข้า 4 ตัวเนี่ย 2 7 1 6 2 7 1 6 เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เน้น 7 โอเค มาดูชุดมาดูของวันนี้นะครับ วันที่ 13 รู้สึกว่า งวดที่วันที่ 11 เนี่ย เข้า 2 ตัว 2 ชุดเลยเนาะ 2 สูตรเลย แต่สูตรเนี้ยสูตรที่พิมพ์เขียนในกระดานไว้บอร์ดเนี่ยจะเป็นสูตรที่เน้นบนนะครับเน้นเอ้ยไม่ใช่เน้นบนเน้น 3 ตัว แต่ว่าครั้งที่แล้วมันออก 4 ตัวมันเข้า 4 ตัว พิมพ์ไม่อยากให้เน้น 4 ตัว 4 ตัวมันยากมันฟุกยากมากกว่ามันจะเข้าอะไรเงี้ยแต่สามารถคนที่ดูสามารถเอาไปแบบ ไปวินได้นะครับ 4 ตัวก็เข้าแต่ว่าพิมพ์ไม่เขียนให้หรอกเพราะมันเยอะมากเลย เนาะ โอเค หวยลาว หวยลาวนะครับ โอ้เช็ดไม่สะอาดอีกแล้ว หวยลาววันที่ 13 07/65 นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ บน 7 8 9มา1ตัวนะครับแล้วก็2 3 4มา1ตัวนะครับชุดที่เหลือ เหมือนครั้งที่แล้วเลยเดี๋ยว 0 1 5 6นะครับ แล้วก็ อันนี้ขีดไว้ก่อน ชุดวินบน วินบนเข้า2ตัว มี 1 2 3 4 5นะครับ อ่ะมาดูกัน 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4เอาจริงๆแล้วอ่ะระบบ6ตัว5ตัว4ตัวส่วนมากของทีมเข้า2ตัวล่างจะเป็น ระบบ6ตัวกับ5ตัวนะครับ มาดู3ตัว มันวินต่ำเนาะ รอบนี้วินต่ำแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดเน้น อันนี้มาตึงตัว เท่ากับว่า2 3 4มา1ตัว ตัวนี้ตัดออกตัวนี้ตัดออก ก็เหลือ1 5นะครับเป็น7 2 1 7 3 1 7 4 1นะครับแล้วก็8 2 1 8 3 1 8 4 1นะครับ9 2 1 9 3 1 9 4 1เนาะ อันนี้คือชุด1นะ ต่อไปจะเป็นชุด5นะครับ7 5สวยนะวันนี้พิมพ์ชอบ5พิมพ์ชอบ5พิมพ์ชอบ5 7 2 5 7 3 5 7 4 5นะครับ8 2 5 8 3 5 8 4 5นะครับ9 2 5 9 3 5 9 4 5นะครับ นี่นะ อันนี้ชุด5พิมพ์ชอบชุดนี้ จะบอกว่าไงพิมพ์ชอบชุดนี้ ชอบชุดนี้ นะครับโอเค เมื่อกี้แบตหมดมาเสียบต่อใหม่เผลอพูดคนเดียวตั้งนานโอเคนะครับตัวที่เน้นอ่ะพิมพ์ก็จะเป็น72 73 82 83แอบติด84ไปด้วยนะครับแล้วก็ชุด3ตัว ชุด3ตัวบนเนี่ยก็จะเป็น725 735 825 835นะครับอันนี้เน้นนะเน้นชุด5นะครับแล้วก็2535อันนี้เน้นไปเนาะ นะครับโอเคไม่มีอะไรมาก ระวังเดี๋ยวพิมพ์ไปลง2ตัวให้แล้วกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคอยติดตามแล้วกันนะครับบ๊ายบายขอให้โชคดีครับหวยลาว